แล้วก็มีคนฝากบอกถึงนายด้วยนะว่าไอ้เม่งสายไอจะขยี้โรบายให้แหลกคอยดู
ธิดาซาตานสิงตัวนายใช่ไหมเนี่ยทอมแมนซิตี้ของฉันน่ะไม่เคยยอมใครง่ายๆหรอกโว้ยนัดนี้คอยดูไอจะเตะให้แหลกคือ
พากย์นรกตลกเบรคแตก EP ยี่สิบแปด ยอดคนเฉือนคม ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร เออกราบเรียนอย่างนี้นะครับวาดี้คุณได้เลิกเล่นทีมชาติมาตั้งนานแล้วก็คงมีเวลาเรียกความฟิตรอเตะเจอกับแมนซี่ยาวๆเลยใช่เปล่าเนี่ย
แน่เหมือนแช่แป้ง
โอ้จะทอดกล้วยไงวะ
พรีเมียร์ลีกใกล้เริ่มเข้ามาเตะแล้วแถมยังให้คนดูเข้าชมได้เต็มความจุขนาดนี้ผมรอไม่ไหวแล้วล่ะเบนนี่
โอ้ โอ้ผมกราบเรียนแล้วนะพี่หนุ่มไม่ใช่วาดี้ลีกกลับมาเตะทั้งทีเล่นให้ดีล่ะทีมขวัญใจคนไทยซะด้วยนะกราบเรียนว่าต้องโชว์ฟอร์มให้ติดตาต้องใจคนเชียร์กราบเรียนว่า
หยุดกราบเธอผมจะศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อขอโทษครับ
เอาเป็นว่าแมตช์นี้ติดตาต้องใจแน่นอนแต่คงไม่ติดเท่าคนในคลิปนี้แล้วล่ะผมเห็นแล้วทรมานแทนหายใจไม่ออกเลย
อ๋อ ใครอ่ะ
เอาแบบหล่อๆนะ
แชะหนึ่งลูก
อืมเอาแบบหล่อเท
ร่อแล้วไปก่อนนะ
อ้าวไปด้วยดิอ้าวเฮ้ยไปไม่ได้ติดคอโอ๊ยโอ๊ยแย่แล้ว
อะไรเป็น ติดคอ
ช่วยด้วยครับติดคอ
ติด ติดคอก็กินน้ำดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ติดคอแบบนั้นคอกูติดอ่ะ
อ้าว
ช่วยด้วยครับ
ไอ้ไงมึงเล่นอะไรเนี่ย
คือ เข้าแล้วออกไม่ได้
ทำไมหัวมึงขยายขึ้นเหรอ
หัวผมคงไม่ได้ขยายแต่ไม้มันหด
โอ้โหไม้พ่อจะหดได้ยิงล้อใครอยู่อ่ะ
ไม่ได้รอมาไม้มันล็อกคอ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย มามีจาระบีไหม
บ้านกูใช้วัสลิงและกูก็มาสามามึงด้วย
วัสลีนก็ได้อาม่าเอามาทาหัวผมก่อน
มึงก็ทำให้หัวมึงหดสิ
กราบเรียนเลยครับว่าติดอย่างนี้แย่แถยังไงก็ไม่ออกกราบเรียนว่าล้มแมนซี่ให้ได้จะพาไปฉีดวัคซีนเป็นเพื่อนกราบเรียนว่า
หยุดกราบได้แล้วกราบจนกูจะเป็นเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวชนะแมนซิได้ขอค่าน้ำมัน
อ้าว เอาเหรอ
สองพัน ละกันนะ
ได้เคนมาแทนกุลเลยนะเนี่ยทีมนายนี่อภิมหาคนพ่อคนแม่รวยจริงๆงั้นนัดนี้ฉันจะลองเชียร์แมนซิก็แล้วกันดีไหมเป๊ป
มาลงมาลองเชียร์อะไรนี่เดี๋ยวให้หน้าหงายไปเลยกูจำได้ว่ามึงซีกับเบคแฮมไปไกลๆตีนเลยทีมคู่แข่งคู่กัดเว้ยเวนเอ้ย
อะไรวะแค่นี้นายโมโหเลยเนี่ยดูเกรี้ยวกราดจังเลยนะเป๊ปก็เห็นว่าทีมนายโหดช่วยโชว์ความโหดให้ดูสักนัดไม่ได้หรือยังไงหาอะไรเย็นๆมาดื่มให้ใจเย็นก่อนดีไหม
อมน้ำแข็งก้อนเดียวกูก็เย็นแล้ว
โอ้ พวกทุนต่ำ
จะให้ใจเย็นนะใช้วิธีกันและกันก็ได้งงอะดิมาชมวิธีการสาธิตกันและกันเลย
วัยรุ่นทำอะไรอ่ะวัยรุ่นทำอะไร
ทำอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์กันและกันครับนี่ซอยยิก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 
ไปดูที่ไหนมาน่ะ
จำพ่อมาครับ พอพ่อซอยเสร็จพ่อก็หยิบเอามาใส่ไว้ตรงเดือยครับ
มีเดือยด้วยเหรอ
แล้วก็เอานิ้วอัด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 ให้แน่น
อัดอัด อ๋ออัดให้แน่นแล้วไงต่อ
จากนั้นก็เอาไฟแช็กครับเอาไฟแช็กมาถ้าไม่มีไฟแช็กก็ไม่ขีดแต่ไฟแช็กจะถนัดกว่าจุดครับจากนั้นพอพ่อจุดพ่อก็เป่า
เป่าหรือดูด
อ๋อดูดครับ
ดูดแล้วยังไงต่อ
พอดูดเสร็จเห็นพ่อตาปลือ
ขอไปกันและกันด้วยได้ไหมอยากตาปลือบ้าง เอางี้นะ นายชนะให้ได้ก็แล้วกัน แล้วก็มีคนฝากบอกถึงนายด้วยนะว่า ไอ้เม่งสายไอจะขยี้เรือใบให้แหลก คอยดู
ธิดาซาตานสิงตัวนายใช่ไหมเนี่ยทอม แมนซิตี้ของฉันน่ะไม่เคยยอมใครง่ายๆหรอกโว้ย นัดนี้คอยดู I จะเตะให้แหลกคือ
กด See First เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป ติดตามพากย์นรกสุดฮาพร้อมคอนเทนต์วาไรตี้มันๆ ได้ที่ไลน์แอดพากย์นรก และกด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่องพากย์นรก Channel